กระผมไม่สบายใจครับ ที่ได้ยินข่าวว่า คุณไหมสิริกัญญาตันสกุล บอกว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกล สิบสี่ ล้านเสียง จะไม่รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จากโครงการนำร่องโครงการเรือธงของรัฐบาลชุดนี้ของพรรคเพื่อไทย อย่าถึงกันนั้นเลยครับอย่าไปขัดขวางผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลย ในการทำงานคัดค้านเสนอแนะในสภาก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ใช่จะเห็นด้วย ด้วยกันทั้งหมดฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลก็ทำ ฝ่ายค้านพูด รัฐบาลทำ เมื่อเป็นโครงการสำเร็จออกมาสู่พี่น้องประชาชน ซึ่งคาดว่าเดือนธันวาคม ปลายปีนี้ทุกคนที่ลงทะเบียนใน ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน ครับจึงขอส่งสัญญาณไมตรีมาถึงคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลครับ อย่าปลุกระดมจนพี่น้องประชาชนเสียผลประโยชน์เพราะโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการกระตุ้น เศรษฐกิจนะครับ ไม่ใช่ไปให้เงินฟรีๆเป็นการการกระตุ้นหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสามรอบเป็นพายุกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะนำไปให้เศรษฐกิจ จี ดี พี ของประเทศชาติโตขึ้นครับ อย่างแน่นอน ขอร้องครับอย่าไปขัดขวางผลประโยชน์ หนึ่งหมื่น บาทของประชาชนเลยครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์หรือทุกพรรคการเมือง ใช้เงินพี่น้องที่เลือกพรรคใดพรรคหนึ่งก็สามารถมารับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทได้ทัดเทียมกันครับ ร่วมมือกันสมานสามัคคีกันเพื่อผลักดันเศรษฐกิจของประเทศชาติไปสู่ความเจริญเติบโต ในอนาคตจะดีไหมครับ